โอเคค่ะ
เอ้ย
Hola ซากิมาสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ Fourrinna mijigochan นะคะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Five Nights at Freddy สาม นะคะ ไม่มีชื่อบอกเลยอะโอเค วันนี้เราเล่นจนถึง night สองแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ
ดูอะไรอะจ๋า
เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเวลาจะถ่ายหรือ
ไม่ดูแล้วล็อกอินเป็นเปล่าหรอ
ได้แต่เล่นอย่างเดียวนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ โอ้โห
ดู
อันนี้เหมือน Golden Freddy เลยอะ โอเค
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
ถาม ว่าอันนี้เอาไว้กด อะไร
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Play Audio เอาไว้ทำเสียง แบบ
Dude, these are like prehistoric.
Balloon Boy เอาไปให้อยู่ไกลๆตัวเราเลย
I think they were like training tapes
เห็นเปล่าล็อก อินเห็นเปล่า
for like other employees or something like that.
นะ
So
เนวคอมันเลย
เอ้ยกดสีเหลืองออกก่อน
อันนี้เป็นพวกท่อนะ
ไม่เชื่อตาสมาร์ทบัตรสมาชิกเท่านั้น
ภารกิจของเราก็คือเราต้องดูให้ได้
เออมันกดเฟซบุ๊กออก
ว่า มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไอเอ็นนั้นอะ ไอ เราต้องหา Springtrap ให้เจอ Springtrap
ต้องรอยี่สิบสี่วินาทียี่สิบห้าวินาที
ยี่ห้า
แต่มันก็กระโจนฟูมๆใส่เรา มันมีของ error เฮ้ยมีฟ็อกเค เฮ้ย วิดีโอ error แย่แล้วแย่แล้ว
เออเออเหรอพี่จะ พี่พี่โฟพี่โฟ ผิด
คิตตี้ตี้อะไรอย่างนี้ดิ อันนี้เป็นมันเหมือน Golden Freddy เลยเนาะ แล้ว Springtrap ก็มาโผล่ตูม อย่างนี้ เราต้องหา Springtrap ให้เจอนะคะ เรา นี่ใช่ปะไอตัวเนี้ยไอตรงเนี้ยไอตรงริมริมอ่ะ ใช่ Springtrap ปะ มันไม่น่าจะใช่อะนะ เนาะ มันไม่น่าจะใช่ Springtrap มันเหมือนมันมี error
อ่าดูนี่นะ นกอะ
ไม่ ไอ Springtrap งี่เง่า คิตตี้
ทำไมเหรอ
ที่โดน Springtrap เล่นงาน
สปริง
แท็บอะ
แถบ
เราจะทำเสียงอย่างนี้จนกว่า Springtrap จะโผล่มาตรงนี้ เพราะ Springtrap มันเกลียดเด็กใช่ปะพอมันได้ยินเสียงเด็กมันก็จะมาตรงนั้นไง มาแล้ว
Hello.
ตอนนี้เรากำลังดูหนังอยู่นะคะเนี่ย เลยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย เป็นเรื่องเกี่ยวกับนกฮูกอะ
มหาตำนานวีรบุรุษองครักษ์นกฮูก
ใคร เออ ได้ยินไหมได้ยินไหม
แห่งกาตู
ฮะ ไม่ไม่ไม่ error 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 error
เคยดูแล้วไม่ใช่เหรอจ๋า
error
ไม่อยากดูอ่ะ
error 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 error
หลานตอบได้ไหม
เสร็จยังโอเค
ถามมันสิ เขาไม่ได้ให้ผู้ปกครองเข้าไปดูเลย
เรียบร้อยนะคะ
เหรอ
ฮ่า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 
ทำไมวะ เออรู้แล้วเขาปิดม่านปิดประตูหมดตอนซ้อมก็ปิด
ปิดหมดเลย
ปิดเพื่ออะไรวะ
ดูจะนะเกาะนะ
เด็กจะได้มีสมาธิ
แต่ไม่มองนู่นมองนี่
ฮะ video error นั่นไง
แล้วหนูเป็นไงหนูทำได้ป่ะ
ทำได้ที่
ครูก็ชมว่าไง
ครูอังกฤษนะตามจะฟังรู้เรื่องเหรอ
อ่าเขาว่าไงเขาบอกโอ้ยอีนี่น่าเกลียดจังเลย
เออ
<laughs> ตาแปลเป็นไทยฮะ
เขาบอกว่า beautiful beautiful อะไร
อ้า ไม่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 
เหรอ beautiful เหรอโอ้ย
ไม่
โกหกมั้ง
เขาบอกว่า
พูดเองหรือเปล่า
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาบอก very good
Very good
beautiful
beautiful ด้วยอ๋อ
ว่าไอตัวริบๆนี้มันใช่ Springtrap ปะ
ได้ซ้อมท่ามา
ขอให้ไม่โดนอีกเถอะ
ครูมาจากไหนมาตรวจอ่ะ
เฮ้ย
อังกฤษ
เอ ดี โอ error
เฟซอะแล้วลงไม่ได้
ระหว่างที่เราไปซ่อมของนั่นแหละ
ไปที่รูปกล้องอ่ะ
Springtrap มันจะโผล่มา
แม่ก็เข้าไปที่คำว่า
error error
ที่เป็นรูปภาพเนี่ยเหรอ สถานะ
error
ไปที่รูปภาพก็ได้
น่ากลัว น่ากลัวจังเลย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวเนาะ
จ๋าทำไมถอดเกงในอย่างเงี้ย
น่ากลัวเนาะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โหมันมาแล้ว
อืมจอใครวะเนี่ย
มันไปไหนแล้ว
เล่นอะไรไว้เจ้าบ่นนะ
มันไปไหนแล้ว เฮ้ย มันมาโผล่ในห้องเนี้ย โห น่ากลัว น่ากลัวมากค่ะ เกมเนี้ย คนก็แนะนำให้เล่นกันจ้าง
ไหนเต้นเนี่ยเต้นตั้งแต่ทีแรกให้ตาดูได้ไง
เฮ้ยมีฟ็อกซี่ด้วยอ่ะ นี่ไงฟ็อกซี่
ที่ซ้อมเมื่อวานเนี่ยเหรอ ไหน
ฮะ video error ต้องรีบซ่อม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 
เออเออเออดีเว้ยละครลิงเลย
Robot Orange คืออะไร
<laughs> สวยแม่
อะไร
แหมใหม่แล้วละครลิงอ่ะ เนี่ยน้องไซอิ๋วเฮงเจีย ที่หงอคง
น่ากลัวจังเลย
หมุนใหญ่เซแล้วลูกเออ
โอ้โห
แล้วบรรเลงของมึง
ไหนทำทำเต้นเพลงไหนบ้าง
เอดีโอเออร์เออร์ เออร์เออ เออ อะไรอ่ะตีสามเองเหรอ แค่ตีสามเองเหรอ เออกดผิดอ่ะ
อ่ะให้ดูดิเต้นเพลงไหนบ้าง ทำให้ดูก่อนเร็วๆอยากรู้
นานจะ
หน่อยเนี่ยไอพอด
เสียตังค์ไปเยอะแล้วไหนดูดิสอบผ่านเปล่า
ไอพอดทำบอลลูนบอย
ฮะ
แต่ที่นครนายกแล้วแม่จ๋า
ดูสิ โอ้ย ฉี่จะแตก
หนึ่งสองสามสี่
น่ากลัวมาก
ห้าหกเจ็ดแปด
เกมที่เสียวไส้ที่สุดในโลก
หนึ่งสองสามสี่
ไม่มีรูปรูปภาพ
ห้า หกเจ็ดแปด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เลือกรูปมาใส่ดิ
ฮัลโหล
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อทีนี้ไม่มีรูปภาพแม่เลย
มันมาแล้ว
มันต้องตั้งแบบนั้น
แม่จ๋าเสร็จแล้วค่ะ
เราไปห้องเอิร์ธกันนะ
แม่จ๋า
ต้องย้ายรูป
โอ้ฉี่จะ
เสร็จแล้ว
ไป
แตกเลย
ค่ะหน้าหนึ่ง
ตาราง
โอ้ฉี่จะแตก
อันนี้ก็ลบทิ้งไปเลย ลบไปได้แล้ว
น่ากลัวนะเกมเนี้ย
ก็ลบ
เขาบอกว่า
Hello.
เฮ้ย เอ ดี โอ error โอ้โหต้องรีบซ่อมแซมชวบ ไอ้ปัดส้มบอลลูนบอยงี่เง่า
ก้อยดูเครื่อง
หน่อยเนี่ย
แบบแรก
ตีห้าแล้ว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  เดี๋ยวก็ได้เล่นมินิเกมอีกนะคะ
แล้วทำตรงจังหวะเปล่า
แน่จริงเอามาสิ จริงแกโอ้โหเต็มหน้า วิดีโอ error วิดีโอ error
ก้อยแล้วทำไงต่อ
แน่จริงแกออกมาสิพอทอมบอลลูนบอย
แม่ที่แม่จะได้ทำเองแบบ
พอทอมฟ็อกซี่พอทอมชิก้าพอทอมพอทอมแล้วก็
รำคาญเลยคนนี้พูดอะไรวะ
แม่เข้าไปที่ตรงนี้ที่มันเป็นขีดๆอ่ะ
เลยไปพูดคนเดียวเลยถ่ายคลิปอยู่
เข้าไปที่ตัวแม่
ทำอะไรก็
ขอโทษนะคะเมื่อกี้มีคน
แม่แม่
มีคนบ้าอยู่ข้างๆแล้วก็หัวเราะนะคะขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชม
คำว่าสถานะ
ว่าตามว่าไอ้
อยู่ข้างล่าง
ไอ้คนนี้มันบาปกรรม
โอ๊ย อาจจะเอ่อ อะไรพอเพศเหรอ
Hi.
อู้ เกมสยองไส้
อืมอืม
รับรองว่า
ดูแม่เจ็บเนี่ย
เย้ โอ้โหน้ำตาจะไหล เป็นไงไอ้พวกพัดเทอม
สอง
ฉันชนะ แล้วก็เราก็ได้เล่นมินิเกมนะคะ นั่นไงมาแล้ว มินิเกมมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ทำ
ทรงตัวดีๆสิลูก
นี่เราเป็นชิก้าเหรอ
ตอนนี้เลยเหรอที่ไม่มีเพลงคนอื่นแล้วเหรอ เอาเพลงไหนอีก
ต้องมีเพลงนะถึงจะเต้นได้จังหวะ
เด็กร้องไห้
แม่เปิดเพลงให้
อืม
มันมีเพลงแค่ ห้าเพลง
ปลอดภัยนะคะ ก็จะเกิดอะไรขึ้น ไปสามเลย
จานจานเขียนอะไรลูก
น้ำตาหลอน
ไม่จับ
จานไม่หันอากาศนอนหนูทอทหารรอเรือสระอา
เขาเป็นแค่ห้าเพลง
วันนี้เราจะเล่น
อามีเพลงไหนบ้าง
มิวคอ วันนี้เราจะเล่นให้ได้อย่างน้อยสอง night นะคะ
เล่นไปแล้วสี่เพลงเหลือแค่เพลงเดียวค่ะ
เอาเต้นแบบที่มีเพลงด้วย
โอ้ย
เริ่มจากล่อมันมาทางนี้นะคะ
ไม่เอาแล้ว
เอา ก้อยพอเสร็จแล้วก็ ส่งใช่ไหมเพลงนี้ป่ะ
ก็ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ก้อย
บ๊ายบาย
กด